สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยถึงเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะครับว่าทำอย่างไรนะครับมันถึงจะไม่พลาดทำอย่างไรถึงให้การพัฒนาสินค้านั้นนะครับมันเรียกว่าปังแทนที่จะเป็นพังนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่จะเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นก่อนว่าแล้วไอ้พฤติกรรมแบบไหนล่ะนะครับมันถึงเสี่ยงที่จะทำให้การพัฒนานะครับมันถึงพลาดได้นั่นเองนะครับหรือพูดง่ายๆเวลาที่องค์กรเนี่ยทุกองค์กรก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้จะสร้างนวัตกรรมกันจะต้องทำนู่นทำนี่กันเราจะต้องออกแอปเราจะต้องพัฒนานู่นแล้วทำไมทำจริงแล้วเนี่ยมันพลาดกันตรงไหนนะครับหรือมันไปทำอะไรเกิดขึ้นเหรอถึงแป๊กใช่ไหมครับเราจะได้หลีกเลี่ยงมันได้ใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการบรรยายที่ผมไปบรรยายนะเรื่องว่าการทำนวัตกรรมนะฮะมันต้องเกิดขึ้นจาก customer insight ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยคือเวลาคนพัฒนาสินค้าแล้วก็ตามเนี่ยขอให้คิดนะครับโดยเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่า customer insight เสมอนะฮะตรงนั้นเดี๋ยวมีโอกาสผมคงเล่าต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับคลิปนี้เราลองมานั่งคุยกันว่า3เหตุผลนะครับที่มักจะเกิดขึ้นนะฮะทำให้ คนจำนวนมากเนี่ยพัฒนาสินค้าแล้วมันไม่ใช่เนี่ยมันเกิดจากอะไรนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ามีเยอะมากนะฮะแล้วก็ผมก็พยายามหยิบเคสต่างๆนะครับที่ เคยเกิดขึ้นทั้งกับตัวผมเองด้วยนะครับกับบริษัทที่ผมร่วมงานนะครับหรือแม้กระทั่งการที่เรารับรู้ข่าวสารต่างๆเนี่ยนะครับเราลองมาวิเคราะห์ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกที่มันจะเกิดขึ้นแล้วทำให้การพัฒนาสินค้าเนี่ยมันแป๊กๆเนี่ยคืออะไรหนึ่งคือบ้าเทคโนโลยี อันนี้ผมเห็นในบทความต่างประเทศจะพูดเยอะมากเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในยุคดิจิตอลนี่แหละนะครับก็คือเห็นนะครับมีเทคโนโลยีนั้นเราต้องทำนะครับเห็นเขามีไอ้นี่เราต้องทำนะเป็นต้นนะครับหรือบางทีไอ้คนสร้างก็แบบว่าโอ้อินมากอุ้ยเนี่ยนะครับมันมีเทคโนโลยีนี้มันมีความสามารถนี้เราว่ามันจะต้องเจ๋งมากๆเลยเอามาพยายามใส่เข้ามาในธุรกิจนะครับ คือไม่ได้บอกว่ามันผิดนะคือแน่นอนว่าธุรกิจเนี่ยเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องพยายาม เรียกว่าสำรวจดูนะภาษาอังกฤษก็ explore เราต้องไปดูหน่อยว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้ไหม คือสำรวจเข้าใจหรือคุณอยากทดสอบทดลองอันนี้ไม่ว่ากันแต่มันจะมีลักษณะของการที่เห่อเทคโนโลยีอ่ะ ใช่ไหมคือเห่อแล้วแบบว่าแบบบางคนเรียกว่า crazy เลยแบบอุ้ยมันต้องใช้มันต้องอะไรเป็นต้นนะครับแล้วก็ทำนะ <laughs> ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรมันก็พยายามยัด <laughs> พยายามยัดไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้าไปในของที่มันจริงๆแล้วมันไม่ควรจะยัด <laughs> นะหรือพูดง่ายๆคือแบบว่าพยายามใส่ฟีเจอร์บางอย่างเข้าไปทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นนะฮะมันไม่จำเป็นอะไรเลยแล้วก็ลูกค้าไม่ได้ต้องการด้วย เราจะพูดเสมอว่าเวลาเราการพัฒนาอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องกลับไปถามดูว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่ามีความต้องการหรือเปล่ามันอยู่ใน pain และ gain ของลูกค้าหรือเปล่าเป็นต้น หรือไอการยัดเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมันสามารถทำให้การแก้ไขปัญหาของลูกค้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ ใช่หรือไม่ หรือเอาจริงๆแล้วมันเป็นแค่ของที่เจ้าของมันอยากใส่เข้ามา คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องใส่นะครับมันกลายเป็นของที่มันไม่จำเป็นนะใช่ไหมนะครับมันกลายเป็นของที่มันรกแล้วมันเลอะนะฮะก็เนี่ยก็เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังแล้วกันเพราะว่า ในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเรามักจะเป็นบริษัทที่เรียกว่ามีการรับรู้อัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีเยอะมาก วันนี้มันมีนี่ มันมีprogrammatic มันมี CDP มันมีเยอะๆอะใช่ไหมพอมีเยอะๆปุ๊บเนี่ยบางคนก็แบบไม่ทันคิดแล้วก็จะแบบว่าทำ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 หมดนะฮะพอทำหมดปุ๊บแล้วมันเอามาใช้ไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมฮะนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งเลย เรื่องที่สองคืออะไร บางครั้งก็เกิดขึ้นจากการที่ไอ้เจ้าของธุรกิจเนี่ยหรือคนพัฒนาเนี่ยมั่นใจเกินไปนะครับ ซึ่งมันมั่นใจหลายอย่างก็คือบางทีหลงรักตัวเองไงใช่ไหมฮะก็คือพัฒนา product เสร็จปุ๊บ ฉันทุ่มเทกับมัน มันเป็นสิ่งที่ดีมาก มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มันเป็นสิ่งที่ the best นะครับอะไรเงี้ย ก็เข้าใจได้นะ ก็คือเป็นเรื่องที่บางทีเราก็อินกับของไงใช่ไหมแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราอินกับสิ่งที่ลูกค้าอินมันไม่เหมือนกันนะใช่ไหมฮะลูกค้าอาจจะไม่ได้อินอย่างที่เราอินก็ได้ใช่ไหมหรือสิ่งที่เรามองว่ามันดี ลูกค้าอาจจะไม่ได้คิดว่ามันดีก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่มั่นใจมากเกินไปของตัวผู้พัฒนาเนี่ยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ต้องคอยเตือนกันนิดนึงนะฮะ ไม่ได้บอกไม่ให้มั่นใจนะครับ มั่นใจได้นะครับ การมั่นใจได้ การรู้ว่าของตัวเองดี เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าเราเป็น brand manager เราเป็น product manager จะให้ไม่มั่นใจสินค้าเราเลยก็คงจะไม่ใช่ถูกปะเราก็ต้องแบบมีความภูมิใจในสินค้าของเรา เราก็ต้องมีความรู้สึกแบบเอ้ยสินค้าเราดีเป็นต้นแต่มันมีเส้นแบ่งบางๆนะระหว่างคำว่ามั่นใจกับหลงตัวเอง <laughs> ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคือก็ต้องอย่าให้มันก้าวไปสู่คำว่าหลงใช่ไหมครับหลงคือมันดีที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจไม่ดีที่สุดก็ได้ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีมันไม่ดีมันดี แต่มันอาจจะมีบางอย่างที่คนอื่นอาจจะดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดก่อนคือความมั่นใจนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เจอบ่อย ซึ่งมันก็โยงกับข้อ3มาแหละนะครับก็คือการที่ product manager หลายๆคนเนี่ยนะครับหรือ developer เนี่ยเอา my insight ไปเป็น customer insight นะครับซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นในบ่อยตั้งแต่เรื่องของการออกแบบเป็นเรื่องของ การพัฒนาสินค้าต่างๆ ก็คือเราคิดเอาเองว่านะครับสิ่งที่เราคิดมันน่าจะตรงกับสิ่งที่ลูกค้าคิด สิ่งที่ฉันเป็นก็คือสิ่งที่ลูกค้าเป็น สิ่งที่ฉันต้องการก็คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งบอกเลยไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่คุณต้องการก็คือสิ่งที่คุณต้องการนะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการก็คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ มันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน มันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันในบางครั้งใช่ แต่มันไม่ใช่การการันตีนะครับ เจ้าของธุรกิจหลายๆคนอาจจะมีเรียกว่าเหมือนความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใครๆก็ต้องการอะไรเงี้ยนะครับก็คือการใส่ My Insight ลงไปนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาด้วยเช่นกันนะฮะก็เห็นว่ามี3ข้อนี่แหละนะครับผมก็ถ้าเกิดถามว่าเร็วๆผมก็เจอเนี่ยนะครับไอ้บ่อยๆ3อย่างเนี่ยนะฮะกูจะเห็นนะเนี่ยสินค้าหรือ บรรดาบริการใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับกับแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแบบเนี้ยแล้วพอมันมีออกมาปุ๊บนะเราจะมีความรู้สึกว่าแบบอีหยัง <laughs> คือแบบใช่หรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันแบบแบบเอ้ยแบบอันนี้ใช่หรอหรืออันนี้ทำออกมานี่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วแบบพอเจ้าของพูดเอ้ยมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างงี้เราก็รู้สึกแบบ เหรอ นะมันแบบเหรอ <laughs> แต่ ซึ่งอันเนี้ยมันจะตรงข้ามกับนวัตกรรมที่แบบมันจะประสบความสำเร็จคืออะไร นวัตกรรมที่ตรงข้ามนวัตกรรมที่สำเร็จเนี่ยนะครับมันจะเป็นนวัตกรรมที่มักจะเรียกว่า1มันไม่ได้บ้าเทคโนโลยี แต่มันเป็นการโฟกัสกับความต้องการของคนถูกปะมันจะเป็นเทคโนโลยีเรียกว่าเป็นสินค้าที่ตอบความต้องการหรือปัญหาของคนจริงๆคือเราคนเห็นปุ๊บ ใช่ฉันต้องการนี่ใช่ฉันต้องการไอ้นี่ไอ้นี่คือสิ่งที่ฉันปรารถนามากฉันรอเวลานี้มาแล้วที่แบบรอเวลานี้มานานมากแล้วที่จะมีคนคิดไอ้นี่ขึ้นมาเป็นต้นใช่ไหมฮะซึ่งแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นจากการใช้ customer insight ไม่ได้เกิดขึ้นจาก market insight นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็น พื้นฐานง่ายๆว่าเวลาเราพัฒนาสินค้าเนี่ยก็ขอให้คิดเรื่องพวกนี้ตลอดนะครับแล้วก็อย่าไป พลั้งเผลอนะครับในการใช้ไอ้3อย่างที่เราคุยกันนี่แหละการใช้เทคโนโลยีนะครับโดยไม่สนใจลูกค้าการมั่นใจตัวเองมากเกินไปรวมถึงการ ใช้ insight ของตัวเองแทนที่จะ ตั้งคำถามแล้วก็พยายามสำรวจความต้องการของลูกค้าจริงๆนะครับก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ใครมีประสบการณ์คล้ายๆกันหรือมีประสบการณ์ที่เอามาอยากแชร์ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วติดตามกัน episode หน้านะครับว่าผมจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ